สวัสดีค่ะ น้ำค่ะ มาดามขนมปังฝรั่งเศสค่ะ วันนี้ก็มาเจอกับน้ำเนาะค่ะ มานี่ตอนเช้าๆนะคะ ตอนนี้เป็นเวลาตี 5:50เนาะค่ะเนาะ น้ำก็มานั่งถ่ารถมารับไปเฮ็ดงานเนาะค่ะ ตอนนี้น้ำนั่งถ่าอยู่ที่คาสิโน คาสิโนก็คือหม่องเล่น หม่องเสี่ยงโชคกันเนาะค่ะเนาะ ของเบรียงซงเนาะค่ะ เบรียงซง น้ำก็มา <coughs> นั่งถ่ารถเนาะค่ะ รถที่เขาสิมารับน้ำไปเฮ็ดงานน่ะเนาะ อ่ะ ก็นั่งถ่าอยู่นี่ เสร็จจากนี้น้ำเฮ็ดงานอยู่นี่ 2 ชั่วโมงเนาะค่ะ 6 โมงถึง 8 โมง แล้วก็ 9 โมงน้ำก็เฮ็ดอีกหม่องหนึ่งเนาะค่ะ 9 โมงถึง 5 โมงแลงน้ำก็เฮ็ดอีกหม่องหนึ่ง กะน้ำหม่องนี้น้ำน่ะบ่ ตอนเช้านี่น้ำจะบ่สามารถถ่ายวิดีโอได้เนาะค่ะเนาะ เพราะน้ำเฮ็ดงานกับเพื่อนร่วมงาน แต่ว่าช่วงหลังจากที่เฮ็ดงานจากตรงนี้อะ 9 โมงถึง 5 โมงแลงเนี่ย น้ำสามารถที่จะถ่ายรูปได้เนาะค่ะ น้ำอาจจะถ่ายรูปให้เบิ่งเนาะค่ะ น้ำอาจจะถ่ายรูปให้เบิ่ง หรืออาจจะถ่ายเป็นวิดีโอให้เบิ่งเนาะค่ะเนาะ กะ อ่ะ เบิ่งกัน <laughs> เพราะว่าติดตั้งวิดีโอมันก็บ่ได้เสียเวลาปานใดเนาะ แล้วเราก็ติดตั้งแล้วเราก็เฮ็ดงานไปคือเก่าเนาะค่ะเนาะ กะ อ่ะ <laughs> รถจักรยานน้ำจอดไว้ทางพู้นเนาะค่ะ เย็น อากาศเย็นๆเนาะค่ะ ตอนเช้านี่อากาศเย็นๆ แต่ถือว่าบ่หนาวปานใดเนาะค่ะ บางมื้อน่ะ 5 องศา 7 องศาเนาะค่ะ มื้อนี้ก็น่าจะอยู่ที่ 11 12 องศา ตอนเช้าเนาะค่ะ น้ำเว้าถึงตอนเช้า ขี่รถออกมาก็บ่ได้ใส่หมวก มื้อนี้ผมหงอกหมดแล้ว เฒ่าแฮง <laughs> เอ้ย แล้วจักรยานน้ำจอดไว้ทางพุ้นเนาะค่ะ อันนี้เป็น เข้าไปตรงนี้จะเป็น ตรงนี้จะเป็น คือบ่ซูม ตรงเข้าไปตรงนี้ป้ายเขียวๆ แม่นบ่ค่ะ ก็จะเป็นออฟฟิศน้ำ ที่น้ำเฮ็ดงานเนาะค่ะ ตอนเช้าๆน่ะ 6 โมงถึง 8 โมง ตรงนั้นก็จะเป็นออฟฟิศเนาะค่ะเนาะ เบิ่งบรรยากาศโดยรอบเนาะค่ะ รถก็ทันมีเด้ อ่ะ ตอนนี้เที่ยงครึ่งเนาะค่ะ น้ำสิกินแซนด์วิช แซนด์วิชเฮ็ดมามื้อเช้านี่ น้ำเฮ็ดไปแล้วสองห้องเนาะค่ะเนาะ น้ำเริ่มตอน 9 โมงครึ่งเนาะค่ะ เฮ็ดไปแล้วสองห้อง มื้อนี้น่าจะเฮ็ดหกห้องเนาะค่ะ ให้มันแล้ว น้ำก็กินบ่โดนเนาะค่ะ บ่ถึง 10 นาที น้ำก็จะฟ้าวกินฟ้าวเฮ็ด โอ้ย มันคือเปิดยากแท้ จริงๆน้ำเปิดทีวีได้เนาะค่ะ เพราะว่าแต่ละห้องน้ำก็ใช้เวลาเฮ็ดค่อนข้างโดนเนาะ ห้องนี้ถือว่าห้องบ่ใหญ่ น่าจะเฮ็ดบ่โดนเนาะค่ะ เฮ็ดงานแบบนี้น้ำกินบ่ค่อยหลายเนาะ น้ำจะกินแซนด์วิชแบบนี้นะก็พอแล้วจั่งซี้นะ กินหลายมันอืดเนาะค่ะ มันขี้คร้านเฮ็ดงาน มันอยากนอน ที่โดนสุดน่าจะเป็นห้องครัวเนาะค่ะ เพราะว่าต้องทำความสะอาดทุกอย่างเลย บ่เบื่อกันเนาะค่ะเนาะ น้ำก็มีแต่วิดีโอเฮ็ดงาน <laughs> ตรงที่น้ำเฮ็ดอยู่นี่เอิ้นว่า Mont Genève เนาะค่ะ เป็นรอยต่อจาก Mont Genève เสร็จก็สิเป็นอิตาลีเนาะค่ะ น้ำจะบอกว่า ขออภัยเนาะค่ะ ทั้งกินทั้งเว้า น้ำจะบอกว่าน้ำน่ะบ่มีเวลาเข้าไปเยี่ยมเพื่อนๆ เนาะค่ะเนาะ สำหรับคนที่เข้ามาเยี่ยมน้ำน่ะ น้ำก็ขอบคุณหลายๆ ค่ะ แต่ว่าหั้นผู้ใดบ่สะดวกเนาะค่ะ หั้นผู้ใดบ่สะดวก ก็บ่เข้ามาเบิ่งก็ได้เนาะค่ะเนาะ เพราะว่าน้ำนี่บ่สามารถที่จะเข้าไปเบิ่งเพื่อนๆ ได้เนาะค่ะเนาะ น้ำบ่มีเวลาอีหลี สำหรับคนที่กดติดตามเนาะค่ะ คนที่เฮ็ด YouTube แล้วกดติดตามน้ำเนี่ย น้ำจะบอกว่า น้ำเบิ่งทางอีเมลเนาะค่ะ น้ำจะฮู้ว่าคนกดติดตามน้ำเป็นไผ หั้นคนที่กดติดตามแล้วก็เฮ็ด YouTube คือกัน น้ำก็จะเข้าไปกดติดตามเนาะค่ะเนาะ แต่ว่าน้ำบ่ได้เข้าไปเบิ่ง <laughs> เพียงแค่ว่าน้ำบ่ได้เข้าไปเบิ่งวิดีโอให้เท่านั้นเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าน้ำบ่มีเวลา หาแต่เงิน <laughs> หาเงินเฮ็ดเรือนเนาะค่ะเนาะ เหม่งบ่รวยเนาะค่ะ หาเงินใส่เหม่ง มันสิบ่มีเรือนให้ลูกให้เต้า เฮ็ดไว้ให้ลูกค่ะ พอให้เขาว่า ถิ่มสมบัติไว้ให้เขาแน่เนาะ <laughs> เอาล่ะมาเบิ่งกันต่อค่ะ หัวหยองหมด มื้อนี้น้ำเฮ็ดงานอยู่ตึกนี้เนาะค่ะ น้ำเฮ็ด 10 ห้อง มื้อนี้กับมื้อวานเนาะค่ะ ได้ทั้งหมด 10 ห้อง มื้อละห้าห้องเนาะค่ะ 8 ชั่วโมงกับมื้อละห้าห้อง 7 ชั่วโมงครึ่งแหน่ 8 ชั่วโมงแหน่เนาะค่ะเนาะ ก็ได้ห้าห้องสูงสุดเนาะค่ะ เคยได้หลายสุดหกห้อง แต่ว่ามันเป็นห้องน้อย แล้วก็บ่ได้อีกเลย <laughs> ได้ห้าห้องนะคะ มื้อวานได้สี่ห้องครึ่งนะคะ มื้อนี้ได้ห้าห้องครึ่ง มื้อวานน่ะเจอห้องสกปรกนะคะ สกปรกมากๆ เลย ก็เลยโดนนะคะเนาะ ค่ะ เอา น้ำก็สิได้เวลากลับบ้านแล้วค่ะ 5 โมงแลงแล้ว ถ้ารถมารับเนาะค่ะเนาะ ตอนนี้ก็ 6 โมงสิครึ่งแล้วเนาะค่ะ น้ำก็มาฮอดบ้านแต่โดนแล้วเนาะค่ะ ก็มาฮอดบ้านก็มาสั่นใส่ข้าวก่อน <laughs> มากินข้าวเนาะค่ะ มากินข้าวแล้วก็เนี่ยก็สิไปอาบน้ำแล้วเนาะค่ะ น้ำก็สิไปอาบน้ำ น้ำก็ถ่าสามี น้ำ สามีว่าสิไปซื้อผลไม้ว่าซั่น เดี๋ยวสิออกไปซื้อผลไม้จักหน่อย แล้วก็สิเข้ามาบ้าน แล้วก็สิอาบน้ำ แล้วก็นอนเนาะค่ะเนาะค่ะ เพราะว่ามื้ออื่นก็เฮ็ดงานแต่เช้าอีกเนาะค่ะเนาะ เอ้า สำหรับมื้อนี้น้ำก็พาเพื่อนๆ ไปเฮ็ดเวียกนำกันเนาะค่ะเนาะ ก็บ่ได้เห็นหลายเนาะค่ะ เพราะว่าน้ำ จริงๆ น้ำมีหกห้องเฮ็ดเนาะค่ะ แต่ว่าน้ำเนี่ยเฮ็ดให้เร่งให้มันแล้วเร็วๆ เนาะค่ะ เพราะว่าน้ำค่ะเมื่อยคือกัน <laughs> สรุปว่าน้ำก็เฮ็ดแล้วก่อน 5 โมงเนาะค่ะเนาะ ก็เอา มื้อนี้น้ำก็มาฮอดบ้านแต่โดนแล้วล่ะ กะมื้อนี้กะขอตัวแล้วเนาะค่ะเนาะ กะจะไปพักผ่อนแล้วนะ ขอให้เพื่อนๆ รักษาสุขภาพ แล้วกะมีสุขภาพแข็งแรงกันทุกคนเนาะค่ะ ห่างไกลจากโควิดเนาะค่ะเนาะ สำหรับมื้อนี้น้ำกะขอตัวขอจบวิดีโอไว้เท่านี้ พ้อกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สำหรับมื้อนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย